สวัสดีนะครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wat fishing ครับ วันนี้จะมาแนะนำการโพอ่ากิ๊บลูมุนครับ มันจะมีเงินอยู่สองเงินนะครับ โพง่ายๆเลยครับ ผมจะใช้ร่องเงินนี้นะครับโพทุกอย่างเลยลูกมุ่นการยาว อ่าลูกมุ่นสามทาง อ่ากิ๊บตีเหยื่อปลอม อ่าลูกมุ่น อ่ากิ๊บอ่าลูกมุ่นธรรมดานะครับทุก ทุกอย่างเลยครับผมอยากช่องเงินนี้ครับเป็นประจำสำหรับผม ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกเลยเราจะใช้ ลูกมุ่นนะครับ จับลูกมุ่นเลยครับ จับปลายสาย สอดหนึ่งครั้งครับ จับปลายสายดึงมาเลยครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ เรานำปลายสายครับปลายสายตัวนี้นะครับปลายสาย กับสายเมนนะครับ นำปลายสายครับพับไปเป็นวงกลมครับกลับมาหนึ่งครั้ง แบบนี้นะครับพับกลับมาหนึ่งครั้งแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำ ปลายสายตัวนี้ครับ มุ่นครับเอามาซอดที่วงกลมครับ มาจากทางด้านล่างนะครับมาจากทางด้านล่าง สามรอบครับ หนึ่ง สอง สาม จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ปลายสายซ้อนอย่าทางด้านล่างนะครับสามรอบ เสร็จแล้วนะครับ จับปลายสายเลยครับ มือขวาจับปลายสายมือซ้ายจับสองเส้นข้างหลังนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆดึง มันจะรูดมาครับ จะได้ผมแบบนี้นะครับ เราก็ดึงครับ ดึงเข้ามาลูมุนเลยครับ ใส่ช็อกใส่ฟูรุกบนก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันครับ เสร็จเลยนะครับ นำครีมครับ จับที่ปลายไส้ครับ แล้วก็อีกมือนึงครับจับไส้เมนครับ แล้วก็ดึงให้แน่นเลยครับ ปมมันจะรูดเข้าไปนะครับ ได้แบบนี้ครับใช้กรรไกรตัดปลายไส้เลยครับ เว้นไว้นิดนึงครับ เสร็จสมบูรณ์ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นอีกเงื่อนหนึ่งที่ผมใช้เป็นประจำก็คือในกรณีที่ว่า ปลามันเคี้ยวครับปลามันไม่ค่อยกิน ปลามันรู้นี่ครับ เห็นอยู่นี่ครับมีปลารอเยื่อไปไม่ค่อยกินครับ ทีนี้เราก็เลยต้องลดไส้ครับ พอเราลดไส้นะครับถ้าเป็น สายฟลูโรคาร์บอนสายช็อปที่ว่าเยอะๆแบบนี้ครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าว่าเรามาใช้สายตัวนี้ครับ ผมผมปัญหาก็คือ สายตัวนี้สายเป็นของเอ่อสี่ปอนด์ครับตัวนี้ ฟลูโรคาร์บอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ผมใช้ตัวนี้สี่ปอนด์ครับในการตกปลาพอใช้ตัวนี้ในการตกปลาแล้ว ถ้าเราดึงหมา หรือมีป้อมหมานะครับ สายมันจะเครียดครับสายมันจะเครียดตรงเนี้ย พอสายมันเครียดตรงนี้นะครับ พอเราวัดปลาเบาๆนะครับสายมันจะขาดทันที ผมก็เลยจะใช้อีกเงินหนึ่งครับที่ว่ามัน ลดความเครียดของไส้ ลงไปได้มากครับ มาดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเรานำลูกมุ่น ลูกมุ่นนะครับ สมมติอันนี้เป็นปลายไส้นะครับปลายไส้ตัวนี้ไม่ว่าจะเอาไส้ สี่ปอนด์ตัวนี้นะครับ ใส่ในล้อเป็นไส้เมน หรือว่าใช้ไส้สี่ปอนด์ตัวนี้เป็นไส้หน้า แล้วมามัดกับลูกมุ่นนะครับก็คือผมใช้ชุดนี้ครับพอไส้มันเล็กมา ขั้นแรกครับ นำปลายไส้ครับ สอดเข้าไปครับดีลูกมุ่น เสร็จแล้วนะครับนำปลายไส้ครับ ม้วนเป็นวงกลมครับหนึ่งรอบ จะได้แบบนี้นะครับ ม้วนอีกรอบหนึ่งครับ เป็นสองรอบครับ ดึงให้แน่นเลยครับ ดึงให้แน่นเสร็จแล้วนะครับจะอยู่ได้จะได้มาแบบนี้ ทีนี้เรานำปลายไส้ตัวนี้นะครับ เอามาด้านล่างครับ เอาปมนะครับปลายไส้ตัวนี้ เวี่ยงไปทางล่างเลยครับแล้วก็ม้วนขึ้นมาครับ ให้ได้เป็นแบบนี้นะครับ ได้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ นำไส้นำปมครับปลายไส้ปมที่ปลายไส้ครับเข้ามาล็อกเลยครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ค่อยๆดึงครับ ค่อยดึงนะครับ ให้วงกลมอยู่ใกล้ ปมที่เราโพกไว้มากที่สุดนะครับ ทีนี้เราก็ดึงเลยครับ ว่าบ่วงตัวนี้นะครับเหนือนี้ผมใช้ในการดักงูเถื่อนครับ ดักงูเถื่อนหรือดักงูช่างครับก็คือเอาบ่วงตัวนี้ครับไปวางไว้บนกิ่งไม้แบบนี้ครับเพราะว่าบุตรช่างหรืองูเถื่อนหรือว่า ไอ้ได้มาเหยียบที่กิ่งไม้นี้ปั๊บ บ่วงตัวนี้มันจะรูดครับจะรูดแบบนี้เลยก็ติดครับ ไม่ค่อยคาดครับ ที่เราดึงเลยครับได้แบบนี้นะครับ เราดึงไปนิดนึงดึงเลยครับ ค่อยดึง เงินตัวนี้นะครับข้อดีของมันก็คือจะมีปมล็อกอยู่เลยครับยังไงก็ไม่หลุดครับ ใช้กันไกรครับตัดปลายไส้ เสร็จครับผม